บ Hello, how are you? น้องเอกเอกอีเอกสวัสดีครับ น้อง อุ่นจันทร์ say hello ทักทาย สวัสดีทุกคน น้องนก สวัสดีค่ะ หนูเป็นผู้หญิงค่ะ สวัสดีนะคะ โชว์หล่อโชว์เท่ เรามาโชว์ body กัน Everybody, the dolphin jumping show. ตีดิดตีดิดตีดิด เอา กระโดด ว้าว โอ้ย โอ้ยโอ้ย ทำไม ทำไมโดด ทำไมโดดเสียงดังจังเลยดังพลุบ สวัสดีค่ะ มารยาทไทย ตัวใหญ่ขนาดนั้นแล้วค่ะท่านผู้ชมไม่พลุบได้ไงฮะ สวัสดีค่ะ Dolphin greeting you. สวัสดีสวย ทูจ้า ทู จ้า สวัสดีค่ะ Dolphin greeting. Good evening, everybody. How are you? Здравствуйте. 안녕하세요 你好 สวัสดีครับ เราเอาหางไปตีกลองกัน ขึ้นขึ้นลงลง
เหมือนคล้ายๆที่เราไปดูที่พัทยาแหละ
Up and down, up and down, up and down, up up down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  down. ตาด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 าวตาดาตาดาดาดาว สนุกสนานครื้นเครงกัน อย่างนี้เราต้องเต้นกันหน่อย เชิญจ้า ฮิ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 ตาดาตาตาตาดาตา ลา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  เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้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 ดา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 โยกโยกเยกโยก ลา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 โยกหน่อยเต้นหน่อยโยกหน่อยเต้นหน่อยชาหน่อยลาลาลานันตาดีลาลาลานัน ตาดาตาตาตาดาตาตาตาดีดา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  เฮ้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 ดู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 โอ้โหโววิวาวิวับ ยกหน่อย เต้นหน่อย ยกหน่อย เต้นหน่อย ส่ายหน่อย ยกยกแยกยก ลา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 เฮ้ยเออเฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ จูบเข้าไปที่แก้ม จูบเข้าไปที่ซอกหู แล้วจูบเข้าไปที่ซอกคอ โอ้โห หมดกัน หมดกัน เอาหมุนหน่อยจ้า มึนไม่มาเมาไม่โชว์จ้า อ่ะหมุนสวยๆ โยกหน่อยเต้นหน่อยโยกหน่อยส่ายหน่อยฮิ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  ตัดตัดตาละตัดตาละตัดตัดตาละตัดดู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  ลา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  น้อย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  ไปเล่นห่วงกันเลยค่ะ Dolphin playing the middle show ตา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  One two three four ฮิฮิโอ Next Dolphin jump to the show นาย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  มาเลยครับ หนึ่งห่วงทำได้แล้วสองห่วงจะไม่ได้ได้ทำไง <laughs> เอางานนี้ต้องลองแล้วครับ เตรียมตัว กระโดด อุ่น อุ่นเอ้ย มาแล้วมาแล้ว กำลังโดดครับ อึบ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  เอ้ยเออ ว้าโอ้โห สองห่วงเรียบร้อย ต่อไปนี้สี่ละจ้า มากันเลยครับสี่ห่วงโชว์ ลุย อันโดด วุบโอ ปะเราไปเซิร์ฟกันเอาครีบขยับตามจังหวะ ลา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